สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่วง GuRu Time by TT วันนี้นะครับเราจะมาเปรียบเทียบกันนะครับ ระหว่างชุดน้ำระบบปิดแบบหม้อน้ำสองตอน กับชุดน้ำระบบปิดหม้อน้ำสามตอนว่ามันจะมีอุณหภูมิที่ต่างกันมากขนาดไหน ซึ่งหลายๆคนนะฮะที่กำลังตัดสินใจเลือกซื้อในตอนนี้เนี่ยก็คงอยากจะได้คำตอบเช่นกันนะฮะเพื่อใช้ในการตัดสินใจ ดังนั้นวันนี้ผมจะทดสอบมันเพื่อไขข้อข้องใจนี้ โดยผมนะฮะก็มีนายแบบมาด้วยกันถึง สอง ตัวนั่นก็คือเจ้า TUF Liquid สองสี่ศูนย์ อี เอ็กซ์ Pro ตัวนี้นะครับ เอ อาร์ จี บี จะเป็นแบบหม้อน้ำสองตอน แล้วก็ตัวข้างล่างก็จะเป็น ที เอส สามหกศูนย์ วี สอง นะครับ Ultra อี เอ็กซ์ เอ อาร์ จี บี นะครับตัวนี้เป็นหม้อน้ำแบบ สาม ตอน ซึ่งทั้งสองตัวนี้นะครับมันจะมีข้อแตกต่างกันแบบเล็กๆน้อยๆนะครับในส่วนของเรื่องโมเดลแล้วก็พัดลมที่แถมมากับชุดเซตนะฮะเรามาดูกันก่อนที่จะไปทดสอบนะฮะว่าทั้งสองรุ่นนี้นั้นแตกต่างกันอย่างไรบ้าง เริ่มจากบริเวณปั๊มน้ำก่อนเลยนะครับทั้งสองรุ่นนี้นะฮะระบบภายในเนี่ยค่อนข้างที่จะเหมือนกันมากเลยนะฮะแทบจะไม่แตกต่างกันเลยนะฮะแต่ว่าจะต่างกันนะฮะในส่วนของตัว cover ฝาปิดปั๊มนะครับซึ่งในส่วนของตัว TUF Liquid เนี่ยจะเป็นหน้าจอแสดงไฟแบบ เอ อาร์ จี บี นะครับมันสามารถที่จะปรับสีไฟได้หลากหลายโทนสีมากๆเลย แล้วก็สีนั้นๆก็สามารถเชื่อมต่อเข้ากับตัวพัดลมที่มีระบบไฟ เอ อาร์ จี บี ได้ ส่วนของ ที เอส สามหกศูนย์ นะครับบอกเลยว่ามันพรีเมียมมากๆเลยนะครับเพราะว่ามันมาพร้อมกับหน้าจอ แอล ซี ดี นะครับที่สามารถแสดงภาพเคลื่อนไหวได้ อีกทั้งยังมีลูกเล่นอื่นๆนะฮะเช่นการแสดงข้อมูลต่างๆ อย่างเรื่องของอุณหภูมินะฮะหรือว่าตั้งเป็นนาฬิกาตั้งเป็นเวลาอะไรก็ได้นะครับ ท่อน้ำนะครับจะเป็นแบบหุ้มสายถักเหมือนกันทั้งคู่เลย ซึ่งแน่นอนว่าตอนนี้ก็เป็นการยกระดับมาตรฐานใหม่ของชุดน้ำปิดรุ่นใหม่ๆให้มันสูงขึ้นไปนะครับ มาดูที่หม้อน้ำกันบ้างนะครับ จะเห็นว่าทั้งสองตัวนี้นั้นโอ้โหมีโมเดลเหมือนกันเป๊ะเลยนะฮะต่างกันที่ขนาดแค่นั้นเลยนะฮะก็คือขนาด สองสี่ศูนย์ และอีกตัวก็จะเป็น สามหกศูนย์ สิ่งที่เห็นได้ต่างกันอย่างชัดเจนนะฮะก็คงจะเป็นเรื่องในส่วนของตัวพัดลมนะครับที่รุ่น TUF Liquid สองสี่ศูนย์ อี เอ็กซ์ Pro นั้นนะฮะจะแถมมาเป็น TUF Fan อี เอ็กซ์ สอง ตัวนะครับซึ่งรุ่นนี้ไม่มีไฟนะครับแล้วก็ทำรอบความเร็วสูงสุดได้ที่ สองพัน รอบส่วนของ ที เอส สามหกศูนย์ วี สอง นะฮะจะแถมมาเป็นพัดลมรุ่น ซี ที หนึ่งสองศูนย์ อี เอ็กซ์ จำนวน สาม ตัวนะครับที่มาพร้อมกับระบบไฟ เอ อาร์ จี บี ซึ่งรุ่นนี้นะครับก็ทำความเร็วรอบสูงสุดได้ที่ สองพัน รอบเช่นกัน ส่วนระบบเชื่อมต่อสายไฟของพัดลมนะฮะก็จะเป็นระบบเชื่อมต่อแบบแม่เหล็กเหมือนกันทั้งคู่เลยสำหรับการติดตั้งนั้นนะครับก็สามารถติดตั้งได้ทั้งฝั่ง Intel แล้วก็ เอ เอ็ม ดี เลยและการติดตั้งของทั้งสองตัวนั้นก็ค่อนข้างง่ายแล้วก็ติดตั้งแบบเหมือนกันเป๊ะ คร่าวๆภายนอกนะก็จะประมาณนี้เลยนะครับซึ่งจะมีความแตกต่างที่เล็กๆน้อยๆจริงๆนะฮะอย่างที่ผมพูดไปทีนี้เรามาทดสอบกันนะฮะโดยผมจะใช้พัดลม ซี ที หนึ่งสองศูนย์ อี เอ็กซ์ นะฮะเป็นการทดสอบของทั้งสองรุ่นเลย เริ่มจาก Touch Liquid สองสี่ศูนย์ อี เอ็กซ์ Pro ก่อนเลยแล้วกันนะฮะอุณหภูมิที่ได้นะฮะจะอยู่ในช่วงประมาณ ห้าสิบเจ็ดถึงหกสิบ องศาก็จะมีแกว่งๆบ้างในบางจังหวะนะครับส่วนมากจะยืนพื้นที่ประมาณ ห้าสิบเจ็ดถึงห้าสิบแปด องศา ต่อไปนะครับจะเป็นการทดสอบเจ้า ที เอส สามหกศูนย์ วี สอง กันบ้างนะครับ อุณหภูมิที่ได้นะฮะก็จะอยู่ในช่วงประมาณ ห้าสิบห้าถึงหกสิบ องศา ก็เรียกได้ว่าพอๆกันทั้ง สอง รุ่นเลยฮะ ทั้งหม้อน้ำสองตอนแล้วก็ สาม ตอน หลังจากที่ทดสอบเสร็จแล้วนะครับ ก็เรียกได้ว่าอุณหภูมิที่ได้เนี่ยก็จะน่าจะพอๆกันเลยนะฮะ ระหว่างรุ่นหม้อน้ำสองตอนแล้วก็ สาม ตอน แต่ที่ผมสังเกตเนี่ยหม้อน้ำสามตอนนะฮะจะมีช่วงแกว่งของอุณหภูมิเนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยมากเลย ส่วนมากนะฮะก็จะยืนพื้นอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบห้าถึงห้าสิบเจ็ด องศาซึ่งดูความต่างแล้วน้อยมากจริงๆนะฮะ ดังนั้นผมคิดว่าเพื่อนๆเนี่ยน่าจะตัดสินใจได้อย่างง่ายดาย เอาละครับมาสรุปกันหน่อยแล้วกันนะครับว่าเราจะเลือกแบบไหนดีนะฮะระหว่างหม้อน้ำสองตอนแล้วก็สามตอนนะครับ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆมีงบผมแนะนำว่าเป็นสามตอนไปเลยจะดีกว่า แต่หากว่าจะเลือกสามตอนเนี่ยก็ดูเคสที่เรามีด้วยนะว่าเป็นรองรับหรือเปล่า ไม่ใช่ว่าซื้อสามตอนมาแต่เคสไม่รองรับอันนี้ก็ไม่ได้นะ หากเพื่อนๆนะครับเป็นประเภทที่ใช้งานคอมพิวเตอร์เนี่ยโดยปกติทั่วไปเล่นเกมบ้างทำงานบ้าง แต่ก็ไม่ได้ถึงกับทั้งวันทั้งคืนอ่ะผมว่าแค่สองตอนนั้นก็น่าจะเพียงพอแล้ว แต่หากเพื่อนคนไหนนะครับเป็นคนที่ใช้งานแบบหนักๆเลย เน้นใช้งานแบบลากยาวนะครับผมแนะนำเป็นสามตอนจะดีกว่า ถึงแม้ว่าจะเห็นผลทดสอบแล้วนะครับว่ามันอ่ะไม่ได้ต่างกันมากเท่าไหร่นะครับแต่ที่ผมทดสอบนั้นมันก็แค่สามสิบนาทีเท่านั้นเองแต่การใช้งานจริงๆแล้วนะฮะถ้าเรามองเข้าไปเนี่ยเรา render ไฟล์หนักๆไฟล์ใหญ่ๆนะครับอย่างน้อยก็ต้องมี สองถึงสาม ชั่วโมงขั้นต่ำเป็นแน่นอนนะครับการที่มีหม้อน้ำเพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งตอนเนี่ยมันก็จะช่วยลดนะฮะความร้อนสะสมของเราได้ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้ต่างกันมากมายนะครับแต่มันก็ดีกว่าที่เราจะเลือกซื้อหม้อสองตอนมาแล้วอยู่ๆมาวันหนึ่งเนี่ยประสิทธิภาพที่เราได้เนี่ยมันไม่เพียงพอต่อการใช้งานกลายเป็นว่าเราต้องกลับไปซื้อแบบหม้อสามตอนอีกครั้งหนึ่งนะฮะทำให้เราเสียเงินถึงสองรอบ ดังนั้นนะครับถ้าเพื่อนๆกำลังจะซื้ออยู่ผมแนะนำนะครับเป็นสามตอนไปเลยแต่หากว่าถ้าเพื่อนเนี่ยเป็นคนประเภทใช้งานทั่วไปนะครับสองตอนสามตอนเนี่ยก็ไม่ได้ต่างกันมากมายอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบเลยไม่มีปัญหาแน่นอน เอาละครับไว้พบกันใหม่ครั้งหน้าในช่วง GuRu Time by TT นะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ